ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ทหารลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุและประชาชนแนวชายแดน ผู้เฒ่าไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรนะครับ จึงสีซอให้ทหารฟัง นี่เป็นจังหวะการโชว์ความสามารถนะครับ การบรรเลงซอของคุณตาในพื้นที่ตำบลเทพรักษ์ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เรียกว่าสีซอให้กับพันเอกธนาคม เลื่อนทอง หัวหน้ากองกิจการพลเรือนมทบ 25 และเจ้าหน้าที่จิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน มทบ 25 ค่ายวีรวัฒน์โยธิน ได้ฟังนะครับ ขณะที่ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียน และให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา หลังอพยพกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ และอยู่ในห้วงสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติ นอกจากนี้ยังนำของใช้จำเป็นนะครับ เช่นข้าวสารอาหารแห้ง ผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่ และที่นอนไปมอบให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการที่ต้องการกำลังใจนะครับ โดยการมอบในครั้งนี้ทางมทบ 25 เดินลุยมอบเองกว่า 40 หลังคาเรือนนะครับ ผู้สูงอายุบางคนถึงกับต้องยกมือไหว้ขอบคุณ และหลั่งน้ำตาเพราะตื้นตันใจ โดยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าต่างต้องการให้ทหารรีบจัดการ และยุติปัญหาชายแดนอย่างเด็ดขาดโดยเร็วนะครับ เพราะหากยิ่งยืดเยื้อชาวบ้านก็ต้องอยู่อย่างหวาดผวาต่อไป ทำให้การประกอบอาชีพก็ไม่ปกติสุข ชีวิตก็จะไม่มีความสุขตามไปด้วยครับ